สดครบทุกนัดวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกที่ช่อง TrueID Sport สมาชิก TrueID รับชมฟรี
ที่คุณสายใหม่บอกไปมาในชุดสีดำครับ
ค่ะ
พบกับทีม สโมสรนครปฐม เอส เอสอาร์ยู
นี่ครับ นครปฐมสาววัยสิบแปดจากสกลนคร
ค่ะ
เกมกำลังจะเริ่มนะครับ ภัทราทิพย์ครับเสิร์ฟ บอลแรกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ แก้หัวเสาด้วยซ้ายอือหือ
อื้อฮือ
ประพัชยาครับบอลแรกออกซะแล้วครับ
ค่ะ
ซ้ายครับ
ค่ะ
ประพัชยาครับจำเสิร์ฟ ขุดขึ้นมากันนิกาทีประชดแล้วทับลูกนี้ครับออนโน ถือว่าทำได้ดีครับจังหวะทำเอา
ค่ะ
counter attack ลูกนี้แล้วก็เป็นเวลานอกทางเทคนิคของ
อื้อฮือ
เค เค ยู มาได้อ่าอู่ออนอรไทยครับ อรไทยนี่ก็หนึ่งหนองเรือครับ ไม่ได้เล่นวันนี้ครับอรไทย เลขสองต้องลุ้นแชมป์เลขอีกนะครับ แล้วก็ลุ้นสี่ทีมก็ Final Four ครับ
ค่ะ
โอ้โหยัดลูกนี้สวยครับ
อืม ค่ะ
วารินิต
แต่เหมือนจะเซตเข้าตาข่าย แต่ว่าวันนี้ก็คือแก้ไขได้ดีค่ะ
เป็นมันนี้ครับเสิร์ฟ กันนิกาทีประชด อ่อนนงอือหือ
อื้อฮือ
แต่หัวตีแทบทุกลูกเหมือนกันกับอ่อนอนง
ค่ะ เหมือนจังหวะยังไม่ค่อยเข้ากันเท่าไรอะค่ะ
ใช่ มันดูไม่คลิกเพราะว่าเจนพวกนี้ยังอยู่กับวอลเลย์บอลสิบแปดปีกันอยู่เลยครับ
ใช่ค่ะ
ยกหัวเสาให้พัชยาเนี่ยแหละครับเห็นไหมบีตีบิดหาทางสุพัชยาเลยครับ
ค่ะ
ด้วยสายนี่ครับพอเร่ง speed นิดเดียวครับบล็อกมาไม่ทันแล้วครับ
อืม ค่ะ <clears throat>
ขอแค่อย่างเดียวบอลรับเสิร์ฟดีก่อน
ค่ะ
เราเซตเตอร์ได้ทำงานง่ายๆในอยู่ใน setter zone ครับ ยังเป็น set point ครับของขอนแก่นสตาร์
อืม
จบแล้วครับเซตแรกครับ ก็ขอนแก่นสตาร์ครับเอาชนะไปได้ก่อนนะครับ ทุกทีมเหมือนกันครับ สุธินาภาสั่งครับ เอาครับ
อือฮึ
แทรกมาลูกนี้ชมนุชครับคะแนนแรกของชมนุชจิตสบาย
ลงมาทำแต้มได้เลยนะคะ
ใช่ครับต้องมีลูกหนักมั่งครับ
ค่ะ
จริงๆนะที่ผ่านมาในชมนุชก็เป็นตัวหลักของทีมนะครับ สุธินาอาจจะทันครับ <laughs> โดนไม่เต็มมือ
ค่ะ
ยกมาครับสุธินา ชมนุช ยกช้าๆดึงช้าๆครับที่กำพอแล้วไหลแล้วครับเรียบร้อยครับแบบนี้
อือฮึ
ถ้าได้เต็มไม้เต็มมือของ ภัทราทิพย์แบบนี้กินเรียบครับ
ค่ะ
โอ้โหดูบอล บล็อกยังไงครับ ชมนุชนี่เขี้ยวครับ เป็นคนตีบอลฉลาดคนหนึ่งครับชมนุชจิตสบาย
อืม
เรียบร้อยครับ ปลายฟ้าเนี่ยนึกไปถึง ผู้เล่นปลูกปัญญาอนันดาเมื่อวาน
อ๋อ น่าจะเป็น น้องจากโรงเรียนปักธงชัยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับปักธงชัยประชานฤมิตร
ค่ะ
ของโค้ชสอนราม
อาจารย์ ศักดิ์ค่ะ
<laughs> อาจารย์ศักดิ์นี่คือแกเข้าออกทีมชาติบ่อยๆเหมือนกันนะเพราะช่วงหลังๆพอเกษียณนะก็เลยกลายเป็นผู้ช่วยสอนรามแทน
ค่ะ
<laughs> แต่ไม่มีผลในการเข้ารอบครับแล้วก็ผลต่ออันดับ คือเล่นเพื่อให้จบแมตช์ นั่นแหละครับ
นี่ค่ะ
แก้วกัลยาครับทุบลงไป เพราะฉะนั้นบรรดาดาวรุ่งที่ลงมาต้องโชว์ฟอร์มให้ให้
ค่ะ
ให้เข้าตา โดยเฉพาะอย่างโค้ชโทนี่โค้ชโทนี่เป็นคนที่ถ้าไม่เด่นจริงไม่เอามาใช้ครับ
ค่ะ
set point ครับของ เค เค ยู ขอนแก่นสตาร์ หัวเสาที่เป้มณีตียาวๆครับเซฟมาได้พิมพ์ตะวันทองยศ ได้บุกอีกครั้งหนึ่งนะครับนครปฐม ติดบล็อกเป็นบล็อกเอาท์ครับบล็อกตัวเดียวของกนิกาทีประโชติ
อื้อฮือ บล็อกเอาต์ค่ะ
ยากครับผ่านซ้ายแล้วเป็นบล็อกเดี่ยว
ค่ะ
ถ้าเป็นขวาอาจจะติดได้แต่ซ้ายนี่ยากครับ
ค่ะ ค่ะ ขอนแก่นเสิร์ฟก่อนค่ะ บอลแรกดีค่ะ อื้อฮือ โดนบล็อกหัดไทยรัฐค่ะ พลิกแพลงได้ค่ะ
ครับแต่เงื่อนไขคืออย่างที่บอกคือต้องต้องห่างตะข่ายไว้ก่อนครับคนตัวเล็ก
ค่ะ
แก้ไขครับลูกนี้ ยกบอลแรกหทัยรัตน์ จัดหัวเสาลูกนี้ อือหือตีได้สวยครับจังหวะโหนตีของ
ต้องตัดสินใจให้ไวค่ะ ลูกบอลอย่างเงี้ยค่ะ บอลมันลอยนะคะ อื้อฮ
อืมสวยคืรับสวยครับถือเป็นดีไปเลยครับลูกนี้ของสิริยาพร
อ ค่ะ
เหมือนนี่ต้องบอกคุณใหม่เหมือนไม่ค่อยเก่งสุพัชยา
ค่ะ
ปัญหาที่แก้ไม่ค่อยตก
อืม
ยกหัวเสาอรนงค์ เข้ามือของเซตเตอร์ครับ ศาสิลักษณ์ ยกมาก่อนนะครับ ตีลูกนี้ติดบล็อกเต็มๆครับอรนงใสสีครับ
อื้อ ฮือ ค่ะ
สจิพานันท์ครับ
ค่ะ น้องผักบุ้งนะคะ
ใช่ครับ กรอบกรอบ
<laughs> รู้สึกว่าเลกที่แล้วก็เคยไปอยู่ขอนแก่นหรือเปล่าคะ เห็นแวบ
อ่าใช่ครับใช่ครับทีนี้เอาหมดครับแม้ทั้งเสื้อครับ
ๆค่ะอาค่ะ ค่ะ
ก็ยังเป็น match point ของ เค เค ยู ขอนแก่นอยู่นะครับ จิราภาเสิร์ฟ บอลแรกของสุธินาภาสังบอลสั้นยังเซฟได้อยู่ครับ สามเมตรกลาง ออนอนง จิราภาครับไม่กล้าตี ดึงช้าที่กำพรแล้วไหลไหมโอ้โหผิดจังหวะครับ
อื้อฮือ
บอลเร็วเรียบร้อยเหมือน้กันครับแม่สัจจิพานันท์ครับ
โอ ค่ะ
เหลืออีกเจ็ดครับ เจรภา สุธนาภาสัง ไหลสั้น ผิดจังหวะกลายเป็นดีครับ
อืม
ก็ในเซตที่สามครับเป็นทาง
สาม สโมสรวิทยาลัย
เคเคยู ขอนแก่นสตาร์ วี ซี ครับ เอาชนะไปได้อีกหนึ่งเซตนะครับ ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ดก็
ชนะทีมสโมสรนครปฐม
เอาชนะไป สามต่อศูนย์ เซตครับสำหรับมหาวิทยาลัยขอนแก่นขอนแก่นสตาร์
อาร์ยูด้วยคะแนนยี่สิบห้าต่อ
วี ซี นะครับ
สรุปผลการแข่งขัน
สกอร์ยี่สิบห้า สิบสี่ยี่สิบห้าสิบสอง
ทีมสโมสรมหาวิทยาลัยขอนแก่นขอนแก่นสตาร์
และยี่สิบห้า สิบเจ็ด ก็